สวัสดีค่ะ นี่กลับมาพ้อกับฟางอีกแล้วค่ะ หลังจากที่แบบฟางหายไปแบบโดนบักคักเลยเห็นบ่ค่ะ ลงแต่คลิปสั้นคลิปสั้นอย่างเดียวเลย เพราะว่าฟางยังบ่ทันได้ปลูกอิหยังนะคะบ่มีหยังให้ฟางปลูก มันก็บ่แม่นบ่มีหยังให้ฟางปลูกดอกค่ะฟางบ่มีเวลาเบิ่งค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวฟางจะเริ่มกลับมาเฮ็ดสวนบ้างค่ะ แต่อาจจะบ่ปลูกผักมั้งค่ะ เพราะว่าบ่มีที่แล้วค่ะ มื้อนี้ฟางจะพามาเบิ่งบักม่วงนะคะว่าปีนี้บักม่วงของฟางดกบ่นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ อันนี้จะเป็นบักม่วงบ้ายโบกค่ะ บักม่วงน้อย เป็นขางเดียวค่ะ เห็นไหมคะหลายบ่คักนึง อ่า มันเป็นอยู่ฝั่งเดียวค่ะ ข้างเดียวเลย เป็นอยู่ฝั่งเดียว แต่ว่าดกค่ะ ถือว่าดกมากๆ ดกคักเลย ม่วงใบโบกม่วงน้อยที่ฟางเคยอัดคลิปไปน่าจะสองปีที่แล้วหรือเปล่าค่ะ ที่พายัดข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบักม่วงใหญ่กันนะคะ บักม่วงใหญ่ที่หรือบ้านฟางไอ้เพิ่นจะเอิ้นบักม่วงบ้านค่ะ ถ้าบ่บักม่วงบ้านก็บักม่วงเกษม อันนี้ก็ถือว่าหน่วยดกอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันย่างเบาๆเด้อเบิ่งสิพาตกไหนาเห็นไหมค่ะ นี่เด้เพิ่งจะ เออ เพิ่งจะหน่วย ประมาณนี้ค่ะ เป็นพุ่มเลย เนี่ยค่ะ ยังเยอะเลยค่ะ นอนประมาณนี้นะคะ นู่น ปีนี้กะ ถือว่าดกใช้ได้เลยค่ะ อันนี้พอต้องล้อมนี้ไว้นะคะทั้งงัวทั้งควายเดี๋ยว เขามากินบักม่วงหมด ปีนี้บ่แน่ใจว่าจะได้ดองบ่นะคะ เลือจะเอาปล่อยไว้เพราะว่าถ้าสุกก็อาจสิบ่ทัน กา ทันนกเนาะค่ะอาจสิกิน เดี๋ยวฟางจะกวนฟางก็ยังบ่ทันได้แน่ใจนะคะต้องเบิ่งก่อน ต้องเบิ่งความมันกับความขี้คร้านของตัวเองก่อน เห็นบ่คะ ก็ถือว่าดก พอประมาณเลย เนี่ยค่ะ นี่น่าจะลูกใหญ่สุดก็มูแล้วมั้งคะนี่นี่ เนี่ยค่ะ ลูกนี้ <laughs> อาจจะเป็นลูกที่แบบ ใหญ่ก็มูทั้งต้นแล้วมั้งคะเนี่ย โอ้ถ้าฟางกินได้นี่บ่เหลือแล้วนะคะนี่ ฟางต้องพักก่อน โอ้ยอยากขึ้นมาทันที แต่ฟางยังกินบ่ได้เพราะฟางเพิ่งไป พาพันขุดมา ฟางยัง กินเผ็ดบ่ได้ปานใด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้แผลฟางดีก่อนเด้อ เนี่ยหอยอยู่เนี่ยบ่เหลือเด้อ นะคะ มองมองปีนี้ของฟางก็ถือว่าดกอีกแล้วนะคะดกคือเก่า โอ้ สุดยอดไปเลย ความแบบ อ๋อพี่ๆอาจจะเห็นว่าฟางได้ลงแบบเป็นคลิปสั้นตอนดอกเป็นดอกนะคะดอกก็คือยังเต็มต้นเลยตอนนี้ก็ถือว่ามันร่วงไปนะคะมันล่นไป มันล่นไปบ้างไม่งั้นจะเห็นแบบ หอยย้ำยาง เต็มไปหมด เห็นไหมคะ ใหญ่มากเลยนะ ดีงามมาก เฮ้ยน้ำลายไหล นี่ละค่ะ คลิปนี้ฟางกับพาแค่มาเบิ่งบักม่วงนะคะใบโบกกับบักม่วงใหญ่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวฟางอาจจะพาเบิ่งเรื่อยๆ ส่วน แตงโม ที่ต้องรอติดตามนะคะว่า ปีนี้ ต้องถามฝนก่อน <laughs> ว่า ฝนฟ้า จะตกให้ฟางบ่ ถ้าฝนฟ้าตกให้ฟาง ฟางจะพาปลูกค่ะ พ่อเผาตอเฟียงแล้วค่ะ แต่มีคนบอกว่าเผาเป็นมลพิษ แม่นค่ะก็บ่เห็นด้วยกับเผาหรอกค่ะ แต่ว่าเฟียงมันหนาค่ะ เพิ่นบ่ไถให้ เพิ่นก็มาให้เผาอยู่ดีค่ะ เพิ่นเลยเผากันคือเก่า พ่อเผาแบบห่างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมา เดี๋ยวให้รถเพิ่นมาไถ พอรถเพิ่นมาไถแล้วก็ถ้าฝนตกก็น่าจะเตรียมปลูกค่ะ เพราะว่าทุกเที่ยเราก็จะปลูกประมาณสิ้นเดือนมีนาเนาะค่ะ ช่วงต้นฝนที่ฝนกำลัง เริ่มตกรอบแรก ก็ให้ดินตรงเนี้ยค่ะ ชื้นมีความชื้นหรือซุ่มก่อนนะคะ ถึงจะ เริ่มปลูกได้ ก็ประมาณนี้ละค่ะ ฟางก็อัปเดตเรื่องปลูกแตงโมนำเด้อค่ะ ฟางยังบ่ทันได้ฟันธงว่าฟางจะได้ปลูกบ่ แต่ว่า ถ้าฝนตกให้ฟาง ก็ได้ปลูกค่ะ ปีนี้ฟางน่าจะได้กลับมาปลูกแล้ว เพราะว่า พ่อฟางบ่ต้องไปโรงพยาบาลดู๋คือยัง สองปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปหน้าฟางจะพาไป อัปเดตอีหยังกะรอติดตามนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ